พอย่างก้าวเข้าสู่ฤดูหนาว ต้นไม้ก็เตรียมที่จะ ผลัดใบนะ ร่วงโรยลงมาเรื่อยๆนะนี่ก็เป็นระบบ การทำงานของ ธรรมชาตินะ นะมันรู้ว่าฤดูต่อไปเป็นฤดูแล้ง นะไม่มีน้ำ ไม่มีฝน นะมันก็ ผลัดใบนะ นะผลัดใบเพื่อที่จะ ไม่ให้ต้นของมันเนี่ยใช้พลังงานเยอะไม่ต้องหาอาหารเยอะ นะแล้วมันก็ฉลาดที่จะเอาใบของมันเนี่ยมาคลุมพื้นดิน นะมาคลุมพื้นดิน เอาไว้เพื่อที่จะ กักเก็บความชื้นให้อยู่ในดินได้นานๆนะมันจะได้ผ่านฤดู ร้อนนะไปได้อย่าง นะ นะ ผ่านฤดูร้อนไปได้อย่างดีว่างั้นเถอะนะ นี่ก็คือวิถีของธรรมชาติ นะเขาปรับตัวเข้าหา ธรรมชาติอย่างสมบูรณ์แบบ นะ ปรับตัวเข้าหาอย่างสมบูรณ์แบบ นะนี่ถ้าเราย้อนมามองคนนะ ส่วนมากคนชอบปรับธรรมชาติเข้ามาหาตัว นะไม่ชอบที่จะปรับตัวเข้าหาธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราก็ นะจะเห็น สภาพ นะดินฟ้าอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามนุษย์พยายามที่จะ เปลี่ยนแปลงธรรมชาติเข้าหามนุษย์ นะไม่เหมือนต้นไม้ไม่เหมือนธรรมชาติที่มัน ปรับตัวมันเองเข้าหาธรรมชาติเป็นอยู่ กับธรรมชาติอย่างถูกต้อง นะอยู่อย่างมีความสุข